สุดยอดมันอะไรเนี่ย ช่วยดูเลยพี่น้อง เป็นกาฝากมันมหัศจรรย์อย่างนี้นะ ดูดิเนี่ย โอ้มีเป็นร้อย มันกาฝากอะไรเนี่ย ทำไมมันอย่างนี้ พี่น้องดูเลย โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย โคตรกาฝากทั้งนั้นเลย พี่น้องคอยดูเลยมีเป็นร้อย ต้นเดียวนะเนี่ย ร้อย อย่างน้อยต้องมี200อะแหละ มันกาฝากหรือร้อยรู เดี๋ยวผมจะหักไปดู ทั้งด้านเลยนะ ดูด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปดูมันกาฝากหรือร้อยรูผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เขาบอกว่าร้อยเขาบอกว่าร้อยรูจะไปดูมันใช่หรือเปล่า ถ้าใช่จะมหาศาลเลยนะเนี่ย ดูด้วยพี่น้อง เนี่ยทั้งนั้นเลย โอ้โหมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็น กาฝากเราจะบรมมาตุ้มอย่างนี้ นั่นเลยพี่น้อง ดูเลย เนี่ย ทั้งต้นเลย กาฝากล้วนๆเลย เป็นกาฝากหรือร้อยรูยังไม่รู้ดูเลย นี่ที่มันแห้งแล้วเนี่ย ที่แห้งที่ขาดออกมากับพื้นระยะนั่นแหละ ที่อยู่กับพื้นนี่เป็นร้อย ที่ขาดลงมาแล้วนะ ลงมาอยู่ข้างล่างจะเป็นร้อยดูเลยนะ ดูเลย โอ้โหอะไรไม่ขนาดนี้นะ อะไรจะขนาดนั้น ดูเลย กาฝากทั้งนั้นพี่น้อง ต้นลูกว่า เนี่ยลูกว่าหิน ที่บ้านผมเรียกลูกว่าหินแล้วนะ มหาศาลเลยนะเลย กาฝากทั้งนั้นเลย เกิดมาอายุ60 ปีเพิ่งเคยเจอนี่แหละ เยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะเอาไปผ่ารวมเป็นร้อยรูที่เขาว่าหรือเปล่า